สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมนายสุระจากช่อง Move on Cuber ครับ วันนี้ก็ ยังอยู่ในหมวดของ PLL อีกเช่นเคยครับ เป็นอีกสูตรหนึ่งสูตรนี้รหัสก็คือ G เยอรมันครับ G A Perm G A Perm นะครับ มาตั้งโจทย์ก่อนเลย เพื่อนๆนำลูกสีครบเต็มๆแบบนี้มาก่อน นะครับ แล้วก็นำสีเขียว ไว้หน้าเข้าหาตัวเราอย่างนี้ ข้างบนเป็นสีเหลือง ตั้งโจทย์พร้อมกันก่อนนะครับ ขวาเริ่มจากขวาก่อน ขวาขึ้น2ครั้งครับ ขวาขึ้น2ครั้ง บนซ้าย ขวาลง บนซ้าย ขวาลง บนขวา ขวาขึ้น บนขวา ขวาขึ้น2ครั้ง อันนี้สำคัญนะครับ บนไปทางขวาแล้วก็ล่างไปทางขวาเนี่ยพร้อมกันนะครับ บนขวาล่างเนี่ยไปพร้อมกันแบบนี้ แล้วก็ ขวาลง บน ซ้าย ขวา ขึ้น แล้วก็อันนี้สำคัญอีกแล้วครับ บนซ้ายกับล่างซ้ายไปพร้อมกัน เห็นไหมครับ ขออนุญาตเช็คสีก่อนนะครับ ยกเขียวเข้าหาตัวสี สียังไม่ได้ ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ทำสูตรแบบเมื่อกี้เลยครับ ขวา2ครั้ง ขวาขึ้น2ครั้ง บนซ้าย ขวาลง บนซ้าย ขวา ลง บนขวา ขวาขึ้น บนขวา ขวาขึ้น2ครั้ง ทั้งบนทั้งล่างไปทางขวา แล้วก็ขวาลง บน ซ้าย ขวาขึ้น แล้วก็ทั้งบนทั้งล่างไปทางซ้ายเนี่ยพร้อมกัน ขออนุญาตเช็คสีครับ เดี๋ยวเพื่อนๆต้องให้สีเหมือนกับโจทย์ของผมก่อนเลยครับ อย่างที่บอกครับว่าเดี๋ยวในอนาคตเราค่อยประยุกต์เอา เราจะดูลาย ข้างหน้าจะเป็นเขียวนะครับ แล้วก็มีแดง เขียว2ทางซ้ายนะ น้ำเงิน 2 ส้ม ทางขวา ส้ม น้ำเงิน แดง แล้วก็ด้านหลัง เขียว แดง แล้วก็ส้ม ตอนแก้ครับผม สูตรเมื่อสักครู่เลย ผมชอบสูตร GA Perm เพราะว่ามันมีแบบบิดบนบิดล่าง <laughs> พร้อมกันเนี่ยแหละ มาครับ ตอนแก้เราเห็นปุ๊บเฮ้ยเป็นแท่งอย่างนี้ละ สีอย่างนี้ สังเกตดู สังเกตให้ครบ มาบิดพร้อมกันอีกครั้งอันนี้เป็นการแก้แล้วครับ นำเข้าสู่ PLL เริ่ม ขวา2ครั้ง ขวาขึ้น2ครั้ง บนซ้าย ขวาลงบนซ้ายขวาลง บนขวาขวาขึ้นบนขวาขวาขึ้น2ครั้ง บนและล่างไปทางขวาพร้อมกัน แล้วก็ขวาลงบนซ้ายขวาขึ้นบนและล่างไปทาง ซ้ายพร้อมกัน นี่ครับ ได้แล้ว PLL เห็นไหมครับเต็ม อีกหนึ่งสูตรครับสูตรจำครับล้วนๆ GA Perm นะครับนำสีเขียวก็หาตัว เหมือนเดิมครับยามนั้นที่คุณท้อแท้หรือผิดหวังจากอะไรครับผมนำรูบิกของคุณขึ้นมาครับผมแล้วบิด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 ไม่ต้องครบสีก็ได้ครับผม พอพร้อมก็หยิบขึ้นมาบิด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 สงสัยจะไม่ครบสีอีกแล้ว <laughs> อย่างไรเป็นกำลังใจกับเพื่อนๆทุกคน นะครับผมในการแก้ไขรูบิก ก่อนจากกันโชว์ beginner อีกแล้วอย่างที่บอกกันครับผม beginner ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับเล่นได้แก้สีได้เหมือนกันนะครับอย่าไป รีบร้อน <laughs> ช่วงแรกๆเราก็เล่น beginner กันก่อนนะครับก่อนที่จะมาจำสูตรทั้ง 21 บวก 57 เนี่ยครับกลายเป็น 78 ใช่ไหม <laughs> จำได้ไงมนุษยชาติ 78 สูตรต้องอยู่ในหัวเรา นั่นแหละครับถ้าอยากจะเร็วขึ้นจริงๆก็ตั้งใจจำทั้ง 78 สูตรนั่นแหละครับผม แต่ผมก็จำไม่ได้ทุกสูตรผมก็เล่น beginner ของผมอย่างนี้ แล้วผมก็ยังมองว่า beginner ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับผม มีการพัฒนาขึ้นผมจำสูตรรถถังไฟหน้าได้แล้ว <laughs> นะครับเพื่อนๆตั้งใจฝึกฝนกันดู เห็นไหมเอ้ยอันนี้อย่างนี้ทำไงนะตึ๊ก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 โอ้ ช่างมันเถอะ beginner ก็ได้ beginner มันก็จะมีข้อเสียก็คือเราจะ2รอบอย่างนี้ไง แต่ถ้าจำสูตรทั้ง78สูตรได้อยู่ในหัวเราเนี่ย ทุกอย่างก็จะรอบเดียว ขอบคุณมากครับผมที่รับชมรับฟังกันวันนี้ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไรก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมนายสุรัตน์จากช่อง Move on Cuber สวัสดีครับ